สวัสดีครับผมเซนอารัมพันธิมากรกิจครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AppliCAD Channel ครับและตอนนี้คุณกำลังรับชม Innovative Talk เจาะลึกนวัตกรรมเสริมกำลังธุรกิจไทยครับผมจากเหตุการณ์อัคคีภัยที่เกิดจากการระเบิดของแหล่งเก็บสารเคมีในโรงงานครั้งใหญ่ที่ผ่านมานะครับถือได้ว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยนะครับที่โรงงานหลายๆโรงงานต้องกลับมาให้ความสำคัญและให้ความใส่ใจในการรักษาความปลอดภัยครับผม ปัจจุบันเราได้มีนวัตกรรมเข้ามาช่วยในเรื่องของ Security ในหลายมิติโดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีด้านการทำภาพเสมือนจริงนะครับเข้ามาเป็นตัวช่วยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันครับในหัวข้อ Virtual Solution for Security เทคโนโลยีเสมือนจริงเพื่อความปลอดภัยในโรงงานครับผม นะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณเกริกเกิดกฤษเจียนกมลชื่นนะครับ MEC Director บริษัท AppliCAD จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับพี่เกิดครับ
สวัสดีครับเซนสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่เกิดครับสวัสดีครับวันนี้อยากจะมาชวนพี่เกิดคุยเรื่องของการกู้ภัยนะครับในโรงงานนะครับผมซึ่งวันนี้อาจจะขอคำแนะนำแล้วก็ขอนวัตกรรมจากพี่เกิดหน่อยว่าตอนนี้มันมีนวัตกรรมอะไรอัปเดตมาช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยบ้างครับ
ได้ครับเซนนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องของ solution ต่างๆนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับทุกการสูญเสียนะครับในอุบัติเหตุต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนมันไม่มีใครอยากให้เกิดครับสถานการณ์แบบนี้
ครับ
นะครับ
แน่นอนครับจริงๆครับไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าพี่เกิดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากการจัดการปัญหาที่ล่าช้าตรงนี้ครับพี่เกิดคิดว่ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการแก้ปัญหาครับ
พี่มองเป็น3ประเด็นนะครับเซน
ครับ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของพื้นที่เนื่องจากว่า ถ้าเกิดมองในเชิงของแผนผังในประเทศเราเนี่ยหลายๆโรงงานเนี่ยเกิดขึ้นก่อนชุมชนแน่นอนครับ
เข้าใจครับเคยเห็นภาพแบบว่าผมเองเนี่ยก็มีตอนที่อยู่โรงเรียน สมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะถูกล้อมด้วยโรงงานเหมือนกันซึ่งก็คิดว่าโรงงานน่าจะมาก่อนแล้วโรงเรียนมาทีหลัง ครับ
ใช่หลายๆที่เนี่ยที่จริงๆมีความเสี่ยงสูงเนี่ยแต่ก็ยังอยู่ในแหล่งชุมชนอยู่เราก็ลองคิดดูว่าแล้วการเข้าถึงเวลาที่เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าที่จะทะลุแต่ละชุมชนเข้าไปนะครับสิ่งกีดขวางมากมายครับเซน
แล้วอย่างการย้ายคนล่ะครับเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เนี่ยครับก็เป็นกรณีศึกษาเช่นกันนะครับกรณีล่าสุดอย่างเงี้ยการที่จะย้ายคนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยต้องใช้เวลาสูงมากคือต้องบอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเรายังโชคดีนะครับที่ไม่เกิดอะไรที่รุนแรง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังช้าอยู่กว่าจะจัดการได้ตรงนี้โอเคเรื่องพื้นที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วเอาเข้าไปถึงได้แต่พอหน้างานจริงอะกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแก้ปัญหาได้แบบใช้เวลานานมากตรงนี้นอกจากเรื่องของพื้นที่ยังมีเรื่องอะไรอีกครับที่เป็นอุปสรรคครับ
คือต้องบอกว่าในระบบความปลอดภัยภายในโรงงานนะครับจริงๆเนี่ยทุกโรงงานเนี่ยเป็นนโยบายหลักเลยก็ว่าได้นะครับเวลาเราเดินเข้าโรงงานเนี่ยเราจะเห็นเลยป้ายใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือ
ครับ อืมครับ
safety first
อืมครับเคยเห็น
นะครับแล้วก็จะมีสถิติ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ยตระหนักรู้แต่ว่าในเรื่องของ
ครับ อืม
พวกเหตุการณ์เหล่านี้ต้องบอกว่าถ้าไม่มีการสูญเสียใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ขาดความเข้มงวดไปครับ
พี่เกิดกำลังจะบอกว่าโอเคในหลายๆโรงงานเนี่ยมันก็มีมาตรฐานที่สูงมาตรฐานที่ดีแต่ก็มีโรงงานบางโรงงานจำนวนหนึ่งที่มีมาตรฐานแหละแต่อาจจะไม่ได้อัปเดตหรืออาจจะไม่ได้เข้มพอที่จะสามารถช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วถูกไหมครับ
แน่นอนครับคืออันเนี้ยพี่มองเป็น2ประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของความใส่ใจและการให้ความสำคัญประเด็นที่2เนี่ยคือเรื่องของความพร้อมนะครับ
อืมครับ
ความพร้อมเนี่ยคือทั้งเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆเนี่ยเรามีความพร้อมในการถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ทันท่วงทีขนาดไหน อันที่ 2เนี่ยก็คือทักษะของคนนะครับคือพี่เชื่อว่าเซนก็คงมีประสบการณ์เวลาเจอสถานการณ์ที่มันแบบว่าเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนอ่ะ
อืม เกิน อืมครับ
ใช่ไหม
บางทีเราก็แบบว่าลนอีกแบบลนไปเลยหรืออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำตัวไม่ถูก
ใช่
ครับอือฮึครับ
นั่นแหละครับมันคือแพนิคพอเราไม่มีสถานการณ์ที่สมจริงสมจังในการซักซ้อมเนี่ยทักษะหรือสติหรือการลำดับ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเพื่อกู้ภัยเนี่ยมันก็ทำได้ ไม่ง่ายครับ
อืมครับผมเข้าใจแล้วครับนอกจากโอเคครับที่เกิดนอกจากมาตรฐานแล้วนอกจากพื้นที่ของโรงงานแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอื่นอีกไหมเอ่ยที่ทำให้การแก้ปัญหามันเกิดความล่าช้าครับ
ก็พี่ว่าอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่สำคัญที่สุดเนี่ยของหน่วยกู้ภัยเนี่ยก็คือแผนผังโรงงานนะครับ
อืมครับ ซึ่งจริงๆถ้าเกิด หน่วยกู้ภัยเนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจพื้นที่ได้ว่ามันมีพื้นที่โครงสร้างเป็นยังไงหรือว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยจริงๆมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จัดการยากถูกไหมครับ
แน่นอนครับคือข้อมูลประเภทนี้โดยปกติแล้วครับมันก็ถ้าเป็นกระดาษมันก็จะอาจจะถูกจัดเก็บไว้ภายในโรงงานนะครับหรือถ้าเกิดอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ย แน่นอนมันก็จะยังอยู่ในสถานที่ที่เข้าถึงได้ยากอยู่ดีเราลองนึกถึงคนที่เป็นกู้ภัยครับ
อ่าฮะ
คือหนึ่งเขาไม่เคยเข้าไปในสถานที่นั้นๆเขาไม่มีความคุ้นชินกับหน้างาน
อ่าครับ
แต่เขาต้องมีความเสี่ยงที่จะแบบ ต้องเข้าไปต้องลองเข้าไปสำรวจนะครับตรงไหนที่ทำได้ทำไม่ได้นะครับมันอยู่บนความเสี่ยงมากๆครับ
อืม ตรงนี้ที่คือ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราได้ข้อมูลมาเร็วมันก็จะดีในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ถูกป่ะครับ
แน่นอนครับคือมันไม่ได้ดีในเชิงแค่แก้ปัญหาครับเซนแต่มันดีถึงขั้นแบบเราสามารถวางแผนในการเก็บกู้สามารถเตรียมคนเตรียมอุปกรณ์รู้ได้เลยว่าการเข้าถึงสถานการณ์นั้นๆเนี่ยเราต้องมีความพร้อมในระดับไหน
ครับ แต่ว่าพี่เกิดต่อให้ได้ข้อมูลมาเนี่ยแต่สำหรับมุมผมนะผมคิดว่าการจะดูแปลนหรือดูพิมพ์เขียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพี่เกิดมองยังไงครับในมุมนี้ในการอ่านแปลนหรืออ่านพิมพ์เขียวเนี่ยครับ
เป็นคำถามที่ดีครับอันนี้พี่ตอบ
ครับ
ในฐานะวิศวกรนะครับพิมพ์เขียวหรือว่าแปลนโรงงานเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายจริงๆครับ เพราะว่ามันมีทั้ง
อืม
layer ของโครงสร้าง layer ของระบบน้ำระบบไฟ มันยุบยับไปหมดเลยครับเราลองนึกถึง skill ของคนที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ภัย
ถ้าไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะอ่านเข้าใจหรือว่ารู้ว่าโครงสร้างโดยรวมเป็นยังไงจุดที่จะต้องไปแก้ปัญหาคือยังไงมันต้องใช้เวลาถูกไหมครับตรงนี้
ถูกต้องเลยครับ
อืม
นั่นแหละเป็นประเด็นครับถ้าเกิดไม่มีคนที่คุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆ นะครับอันนี้เรายังไม่รวมเกี่ยวกับการดัดแปลงระหว่างการอัปเดตแผนผังนะ
อืม ถ้าอย่างนั้นนะพูดถึงเรื่องของการอ่านแปลนที่มันยากนะครับมันมีนวัตกรรมอะไรเข้ามาช่วยในการที่ทำให้การอ่านแปลนมันง่ายขึ้นบ้างไหมครับพี่เกิด
แน่นอนครับเซนคือทุกวันนี้เราต้องบอกว่าเราอยู่ในโลกที่เรียกว่า virtual เป็นโลกเสมือนมันกำลังรัน
อืมครับ
คู่ขนานกับโลกความเป็นจริงพี่ขอถามเซนก่อนละกันว่าถ้าเกิด เซนได้ยินคำว่า virtual เนี่ยเซนนึกถึงอะไรบ้าง
โอ้เกมมาก่อนเลยในหัวเลยครับยิงซอมบี้มาก่อนเลยครับถ้าพูดถึง virtual นะครับก็คิดนึกถึงในเชิงของ entertainment อย่างเดียวเลย ครับ
แล้วเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ยความเสมือนจริง ตอนนี้เลเวลของความเสมือนจริงมันขนาดไหนครับสำหรับเซน
โอ้เสมือนจริงจริงๆคือครั้งหนึ่งเนี่ยเราตัวผมเนี่ยครับเคยได้มีโอกาสไปเล่นเกมที่มันเป็นเหมือนเราอยู่บนตึกสูงๆความเสี่ยงของการอยู่บนตึกสูงใน virtual เนี่ยเหมือนจริงมากนะครับหรือแม้แต่ว่าเล่นเกมที่มันยิงซอมบี้เนี่ยเอาไม่ต้องเป็นใส่แว่นเอาแค่อยู่ในเกมเป็น Nintendo Switch เนี่ยเรายังตกใจจริงๆเลยคือมันเหมือนจริงมากนะครับตรงนี้เหมือนจริงจริงๆสมจริงๆครับ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้นะครับให้เกิดประโยชน์หลายๆเรื่องได้เลย นะครับอย่างเช่นคำถามที่เซนถามเนี่ยว่าแล้วแบบแปลนที่มันมีความยากเนี่ย
อืม
เราก็ทำให้มันง่ายซะ
อืมครับ
นะครับทำให้มันเป็น 3D เป็น virtual ขึ้นมา
อืม
นะครับเสมือนกับเราเดินเข้าไปสำรวจสถานที่ที่มันเป็น3มิติจริงๆนะครับ
โอ้เหมือนเราลงพื้นที่จริงไปเลยเห็นจริงได้ทุกมุมจริงอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับแล้วทุกวันนี้มันไม่ได้ยากนะครับอย่างโรงงานใหญ่ๆเนี่ย
อืมครับ
ใช้กล้องถ่ายรูป360องศาเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึง2ชั่วโมง
โอ้เดี๋ยวนี้แค่กล้องก็ได้แล้วไม่ต้องขึ้นแบบใช่ไหมครับคือเอากล้องถ่ายก็สามารถที่จะทำ 3D อย่างนี้ได้เลย
ไม่ต้องแล้วครับถูกต้องใช้แค่กล้องเลยนะครับแล้วก็เดินสำรวจพื้นที่นะครับอารมณ์เหมือน Google Street อย่างเงี้ย
ล้ำมากอย่างนี้ล้ำ แล้วก็เช็คได้ สะถ้าอย่างนี้ได้ข้อมูลมาตรงนี้มาเป็นไฟล์หรือเป็นลักษณะยังไงที่เกิด
ก็จะเป็นไฟล์ที่พร้อมใช้แล้วก็เข้าถึงได้นะครับในรูปแบบของ Cloud
อืมครับผมซึ่งตรงนี้ก็คือกู้ภัยเนี่ยเขาก็จะดูเขาก็สามารถจิ้มได้ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางนี้ตรงนี้มีอะไรกีดขวางอยู่สิ่งที่จะต้องจัดการคือจุดนี้วาล์วอยู่ตรงจุดนี้คือก็จะสามารถดูได้
มันไม่ใช่แค่นั้นครับ
ครับ
เราสามารถใส่ instruction เข้าไปในข้อมูลของเรา
อืมครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นขั้นตอนในการกู้ภัยนะครับคือใครดูก็รู้ได้ แปลว่ามันก็จะมี
อืม
alert โอเคตำแหน่งที่1ต้องทำอะไรตำแหน่งที่2ทำอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องคิดว่าตอนที่เจอสถานการณ์จริงอ่ะคือทั้งสติแล้วก็ความ
โอ้ ครับ
panic เนี่ยมันทำให้บางครั้งเราลืมมันไปเลย
เข้าใจเลย
นะครับเราอาจจะแบบพยายามดับเพลิงแต่สุดท้ายยังไม่ได้ปิดวาล์ว
อ๋อโอเคเลยครับเข้าใจเลยบางทีอาจจะมันไม่ใช่จุดที่จะต้องแก้เมื่อกี้พี่เกิดพูดถึงเรื่องที่ว่าเอ๊ะมันสามารถเห็นจริงมันสามารถแบบมันเหมือนจินตนาการว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้จริงๆที่ผมว่านึกถึงเรื่องของเกมมันสามารถเอามาเหมือนกับการวิธีการเล่นเกมหรือมันเอามาสามารถใช้เพื่อให้เราเนี่ยคุ้นชินกับบรรยากาศนั้นในมุมของการด้านรักษาความปลอดภัยแบบนี้ได้ไหมครับ
อย่าง ได้เลยครับจริงๆ ตอนนี้มันมีคำหนึ่งที่ค่อนข้างฮิตก็คือคำว่า edutainment
ครับ
ครับก็คือมันเป็น education บวก entertainment
ครับ
นะครับแต่จริงๆมันสามารถประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ได้หลากหลายนะครับ
อืม
อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสมือนจริง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่เนี่ยที่มีหน้าที่ในการเก็บกู้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ภายใน ของโรงงานนั้นๆเนี่ยมาฝึกซ้อม
ครับ
นะครับ
ได้เห็นก่อน
ให้เห็นก่อนให้อยู่ในสภาวะสถานการณ์จริงเลยนะครับแทนที่จะต้องไป
ครับ
set up สถานการณ์ สมมุติขึ้นมานะครับซึ่งอารมณ์มันไม่ได้
ซึ่งเหมือนผมก็เคยเห็นที่ว่าผมเองก็เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นคือซ้อมหนีไฟอะไรแบบนี้มันก็จะเหมือนว่าเป็นกิจกรรมประจำกิจกรรมของโรงงานซึ่งบางครั้งก็ดูสนุกสนานขำกันไม่ได้อยู่ใน feel ว่าเรากำลังหนีไฟอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับมันก็เลย emotion หรือว่าความ alert มันก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะพี่ก็เคยร่วมกิจกรรมหนีไฟเหมือนกันภายในโรงงานนะครับแต่ละคนก็จะถือธงวิ่ง มันก็กลายเป็นแบบ ขาดความเสมือนจริงอะครับทุกอย่างมันเป็นอารมณ์แบบ
หัวเราะคิกคักกันเพราะมันดูเป็นแบบสนุกตื่นเต้นจินตนาการอะไรกันว่าไปแต่มันอาจจะไม่ได้ อยู่ในสถานการณ์จริงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน urgent แล้วจริงๆถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของมันเลยก็คือมันทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยครับ
อืมครับยังไงครับพี่เกิด
ก็เหมือนกับเราเล่นเกมอะครับเราเล่นเกมเราใส่แว่น VR ถูกไหมครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการลำดับเหตุการณ์ในการกู้ภัย
อืม
แล้วเราก็ ซ้อมมัน ซ้อมให้ตัวเองเนี่ยคุ้นชินกับสถานการณ์เวลามันเกิดความฉุกเฉินใดๆเนี่ย เราก็จะสามารถลำดับมันได้เพราะเราเคยเผชิญมันมาแล้ว
อืมโอ้ยอย่างนี้ก็ดีสำหรับผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการจะที่จะต้องจัดสถานการณ์ในการซ้อมหนีไฟเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายรวมไปถึงมันมีค่าเสียโอกาสในการที่ต้องพนักงานต้องหยุดงานผลิตงานต่อไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับก็คือเรื่องของแปลน
อืมครับ
นะครับถ้าเกิด แปลนที่มันอยู่ในพื้นที่เนี่ย นะครับอันนี้เข้าถึงยาก แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีอะไรที่มันเป็น
อืมครับ
3D virtual เนี่ย ที่อยู่บนคลาวด์เราสามารถมีแค่ user และ password เข้าถึงข้อมูลนะครับแล้วข้อมูลเหล่านี้
อืม
มันอาจจะต้องไปอยู่ข้างนอกครับแล้วก็คนที่เข้าถึงได้เนี่ยอาจจะเป็นหน่วยกู้ภัยนะครับเป็นดับเพลิงพื้นที่ในชุมชนนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาธารณภัยเหรอ ที่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเข้าถึงได้ อาจจะต้องเป็นหนึ่งใน
ใช่
policy ที่จะต้องส่งให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ถ้าถูกผลักดันได้ขนาดนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าการวางแผนในการเก็บกู้ต่างๆเนี่ยการวางแผนในการกู้ภัยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แบบ ไม่ยากขนาดนี้แน่นอน นะครับ
นะครับและนี่ก็คือภาพรวมของ Virtual Solution นะครับที่มาช่วยยกระดับความปลอดภัยนะครับแล้วก็มาช่วยในการแก้ปัญหาอุบัติภัยนะครับทีนี้พี่เกิดครับผมอยากจะถามพี่เกิดต่อในเรื่องของการนำ Virtual Solution เนี่ยมาใช้ในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจมันสามารถเอามาใช้ด้านใดได้บ้างครับ
จริงๆมันเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายๆด้าน
อืมครับ
นะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่จำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์
อืมครับ
นะครับกับลูกค้าหรือที่เราเรียกว่า customer experience
ครับ
นะครับ ผู้ที่เห็นภาพที่ยกเป็น กรณีดีกว่านะครับอย่างเคสของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยครับ
ยังไงครับ อืมครับ
ถ้าเกิดพี่ถามเซนว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดเซนอยากได้โซฟาที่มันเข้ากับห้อง สักตัวหนึ่ง
อืมอืม
แล้วไม่สามารถไปเดินโชว์รูมได้ทั่วๆไปทุกวันนี้
ผมจะทำยังไง ครับ
แล้วเซนจะมีวิธีการคัดสรรยังไง
ถ้าผมนะฮะก็ผมก็คงเข้าเว็บไซต์ search หา เฟอร์นิเจอร์สักตัวโซฟาอยากได้โซฟาเท่ๆเอามาเสร็จปุ๊บ ก็คงจะดูมือถือแล้วก็คงเทียบกับพื้นที่จริงเลยอาจจะทำได้อย่างนั้นนะครับผม
ครับแต่ด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับคือเราสามารถที่จะเอาไอ้เจ้า
ประมาณนี้
3D Catalog เนี่ยเราก็แค่โหลดเจ้าไฟล์เนี้ยที่มันเป็นโซฟาที่เราอยากจะได้
ครับ
นะครับแล้วก็เอามาเทียบกับห้องเราเลย
คือการเจอระหว่างโลกเสมือนจริงกับโลกจริงมาประสานกันอย่างนี้เลยปะครับ
ใช่ครับหรือเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า AR
เอ๊ะคุ้นๆเหมือนเกมโปเกมอนโกอะไรสักอย่างที่เราสามารถที่แบบว่าเอาตัวการ์ตูน character นั้นเล่นกับพื้นที่จริงได้คล้ายๆแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ที่เราไปเก็บ item นู่นนี่นั่นนะครับผ่านสถานที่จริงอาจจะไปเดินเล่นในสวนแล้วก็ไปเก็บโปเกมอนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันคือการประยุกต์ใช้ในเชิงธุรกิจ
อ่าครับ ครับ ครับ อืมเข้าใจครับเห็นภาพ อย่างนี้ก็ง่ายขึ้นซึ่งจริงๆแล้วปกติถ้าผมเทียบ ผมก็มักจะซื้อของมาแล้วก็ fail แล้วก็ สุดท้ายเอาไปโพสต์ลงเว็บไซต์ขายของมือสอง <laughs> เพราะว่าเราใช้งานแล้วมันไม่เข้ากับพื้นที่แบบนี้เปล่าครับ
เป็นเหมือนกันครับเป็นเหมือนกันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าการจัดโชว์รูมสำหรับ
<laughs> ครับ
กลุ่มธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาเก่งมากนะ
ครับ อืมอืมยังไงครับพี่
คือเซนเค ยมีอารมณ์แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อไหม
อ่ะเคยมี feel นี้เหมือนกันครับ
แล้วเดินเดินเข้าไปเฮ้ยอันนี้มันควรจะไปอยู่ในห้องเราอ่ะ
อ่าฮะ
มันควรจะมีมุมให้กับสิ่งเนี้ย นะครับ
สิ่งที่ตลกก็คือไอ้ของใหญ่ๆนี่มันไม่เท่าไหร่ครับแต่พอเดินของตกแต่งเล็กๆเนี่ยสมมติเป็นน้องแมวก็ได้น้องแมวแบบโอ้กำลังกระโดดเกาะนิดนึง
เออเป็นกระถางเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า น่ารักดูแบบเออดูคิ้วๆกะว่ามาไว้บนโต๊ะแล้วมันน่าจะทำให้ห้องมันดูแบบว่าผ่อนคลายลงพอมาวางแหมะปุ๊บ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกมี
ไม่ใช่
feel นี้ <laughs> ขึ้นมานะครับอืมเข้าใจ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับมันคือเขาเรียกว่า influence ของโชว์รูม นะครับก็คือ
อืม
ในกลุ่มนี้ต้องบอกว่า มันคือกลุ่มที่ลูกค้าเนี่ยต้องเข้าไปสัมผัสต้องมีประสบการณ์ร่วม
ครับ
นะครับถึงมี emotion มีความต้องการ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น virtual เนี่ยจะเข้ามาช่วยในกลุ่มนี้ได้เยอะ นะครับ
ซึ่งตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่จริงๆแล้วมันแตกต่างจาก virtual ทั่วไปไหมครับ
อันนี้ก็คือเป็น virtual showroom เนี่ยแหละครับแต่ว่าเราทำให้มันมีความเสมือนจริง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ เราดึงข้อมูลเหล่านี้ที่มันเป็นคอนเทนต์เนี่ยมาทำ AR ต่อได้
อืมครับอืมคุณกับคำว่า
คราวนี้แทนที่เรา
AR
จะต้องจินตนาการนะครับคือจินตภาพต่างๆว่ามันจะเหมาะจะเข้าไหมเนี่ยเราก็สามารถดึงมันมาอยู่บนมือถือแล้วเราก็ส่องกับกล้องของเรา
ครับ อืม
แล้วเราก็ดูได้เลยว่ามันแมทช์กับพื้นไหมวอลเปเปอร์สีนี้กับโซฟาตัวนี้ มันเข้ากันได้ขนาดไหน
ก็คือ เห็นกับพื้นที่จริงเลยกับสินค้าตัวนั้นถูกป่ะครับ
ต้องครับ
พี่เกิดครับถามต่อครับเมื่อกี้พี่เกิดพูดถึงเรื่องของการนำ Virtual Solution ไปใช้กับธุรกิจของเฟอร์นิเจอร์มันสามารถนำมาใช้ธุรกิจอื่นๆอีกได้ไหมอย่างเช่นตอนนี้ห้างเปิดไม่ได้เราไม่สามารถไปเดินดูสินค้าในห้างได้มันมีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมครับยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งครับ
มีครับก็ อย่างล่าสุดนะครับเราก็มีการทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ
ครับ
virtual ต่างๆเนี่ยนะครับไปให้บริษัท Grand Seiko
อืมครับ
นะครับที่เขาทำนาฬิกาเนาะเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่า
ครับผม
มันก็จะเป็นกรณีของลูกค้าในกลุ่มที่เป็น Luxury Brand นะครับที่
ซึ่งจริงๆแล้วว่า Luxury Brand เนี่ย experience เป็นเรื่องสำคัญจริงๆเลยที่จะต้องแบบเกิดขึ้นในการที่แบบเข้ามาสัมผัส product ในสินค้าถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็สินค้าแต่ละตัวของทาง Grand Seiko เนี่ยมีเรื่องเล่ามีความเป็นมาเป็นไปนะครับทำไมถึงเกิดซีรีส์ต่างๆนะครับแล้วก็มูลค่าของสินค้าครับคือเป็นงานที่ประณีตจริงๆอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่จะได้เห็น product ผ่านของ Virtual Showroom แล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะได้รู้ story มากกว่าที่มาจากทางทีมขายเพราะบางทีตัวผมนะทีมขายแต่ละคนเนี่ยเวลาถามคนนี้ก็จะเล่าแบบนึงถามคนนี้ก็จะเล่าแบบนึง จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ฟังจาก story จริงๆที่มันมาจาก base ของเรื่องจริงเนี่ยมันก็คนละเรื่องกับที่เราได้รับรู้มาจากทีมงานขายเลยแบบนี้เปล่า
ใช่ ใช่เลยครับคือเวลาเราเข้าถ้าเกิดเป็น virtual showroom เนี่ยคือเราสามารถใส่คอนเทนต์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเราสามารถฟังที่มาที่ไปเนี่ยจากดีไซเนอร์ นะครับหรือว่า
อืม
คนที่เขามี initiate มีความคิดริเริ่มทำไมเขาถึงแบบออกแบบสิ่งนี้มาเป็นแบบนี้ นะครับ
อืม
คืออันเนี้ยมันก็จะช่วยเรื่องของ การพัฒนาเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ที่ช่วยเรื่องการขายเนาะ
จริงๆผมชอบข้อดีของ virtual อย่างนึงนะครับผมไม่กดดัน มันเราไม่รู้สึกกดดันว่ามีเซลล์อยู่ตรงนี้แล้วเราจะต้องเอ๊ะตัดสินใจเลยหรืออะไรอย่างนี้ นะครับในความรู้ตัว
ถูกเลยครับ
ครับ
คือเขาถึงบอกว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนไม่มีปัญหาเรื่องการซื้อเนาะ แต่มีปัญหาเรื่องการถูกขายเวลามีเซลล์เซลล์อาจจะแค่อยากจะให้ข้อมูล แต่เราจะรู้สึกแบบ
อ่า
อย่ามายุ่งกับฉัน
อย่าเพิ่ง ขอก่อนขอเวลาก่อนอะไรประมาณนี้
เออ ขอดูข้อมูลก่อนไม่ต้องกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ย
virtual ก็เลยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ถูกไหมครับ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเรามอง อีกมุมหนึ่งนะครับของเรื่องของต้นทุนเนี่ยถ้าเกิด
อืมครับ
เรามองว่าสถานการณ์มันอาจจะผ่านไปก็จริงนะครับแต่ว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดเขาคุ้นชินกับ virtual showroom ขึ้นมานะครับแปลว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้ benefit ส่วนเพิ่มเยอะมากนะ
ครับ
ลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าไหนจะค่าสร้างโชว์รูมจริงใช่ไหมครับค่าเช่า
ครับ
สถานที่นะครับค่าคนดูแลสถานที่นะครับสมมติมีคอลเลกชันเปลี่ยนไป
ครับ
ต้องเปลี่ยนธีมร้านนะครับนู่นนี่นั่นเกิดค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ อืมครับ
อันนี้ยังไม่พูดถึง GP ที่ถ้าเกิดอยู่ตามห้างก็ต้องมี GP ให้กับห้างอีกกี่เปอร์เซ็นต์
อืมครับอืมครับ
เพราะฉะนั้น Virtual Showroom เนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาท ทำให้ผู้ประกอบการนะครับกับลูกค้าเนี่ยเข้าถึงกันโดยตรง นะครับ
อืมอืม
สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือประสบการณ์ของลูกค้าที่สุดท้ายแล้วครับเจ้าของแบรนด์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิด ขายผ่านตัวแทนนะครับเขาอาจจะเอา Data มา Analytics ไม่ได้เลย
ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้สามารถดูข้อมูลได้ว่าลูกค้าเข้ามาลองแล้วชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนเลือกจากเหตุผลอะไรเป็นหลัก ใช่ไหมครับ
ใช่ดูได้หมดเลยครับว่า Data Analytics ในฝั่งออนไลน์เนี่ยเราสามารถดูว่าลูกค้าคลิกตรงไหนเยอะนะครับคอนเทนต์ไหนที่ลูกค้าสนใจเดินเข้ามาแล้วเขาอยู่ตรงไหน นะครับเราสามารถไป improve experience ของลูกค้าเนี่ยให้เข้ากับพฤติกรรมจากการวิเคราะห์ข้อมูลของเราได้เลยครับ
มันสำคัญมากสำหรับการทำตลาดในยุคของเป็น Big Data แบบนี้
ถูกต้องเลยครับ
และนี่ก็คือ Virtual Solution นะครับที่มาช่วยยกระดับความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงแก้ปัญหาอุบัติภัยต่างๆให้กับเราได้นะครับผมและสุดท้ายนะครับยังมาช่วยยกระดับในเรื่องของการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ Virtual Showroom อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกิดครับขอบคุณมากครับพี่เกิดครับ
ยินดีครับเซนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับสำหรับตอนนี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณสำหรับการรับชม Innovative Talk ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ